ค่ะยันหญิง
วันนี้มาเลือกของเล่น ผิงผิงเลือกคันนี้ ทีแรกคิดว่าจะเอาจักรยาน อยู่ข้างหลังนู่นเนี่ย ถูกใจเอาม้าเข้า กระถัดกระถัดอย่างเงี้ย ชอบเปล่า ชอบไหม ไม่พูด ตกลงถูกใจคันนี้ ใช่ไหม ชอบม้าแดง วุ่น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  ฮะ โอ้ มาดูดิ อักษรกอไก่ มาละ จ่ายเงินละ กลับบ้านแล้วค่ะ เอ้ย อย่า แหมพุ่งปู๊ดเลย โอ้โห ยกขาด้วย เบรก <laughs> หน้าเกือบกระแทกรถยนต์แน่ <laughs> มีการยกขาด้วยนะ แหม ปิ้งเลย ดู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  อยากลอง อยากลองของ อยากเอาหน้าปะทะ หนึ่ง สอง สาม ลบ เนี่ย ชอบอะไรเสียวๆ